สรุปผลการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นคลิปสรุปผลมวยนะครับไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทางบ็อกกบู ดอท ที วี ครับผลคู่ที่หนึ่งครับฝ่ายแดงเพชรป่าศักดิ์ ส.โสพิศเจอกับทางเพชรนาคาอบจนครพนมครับยกหนึ่งแดงต่อ ห้าสี่ ครับยืนปักหลักอาศัยความยาวคุมจังหวะเอาไว้น้ำเงินเตี้ยสั้นกว่านะครับพยายามมีจังหวะเตะขาต่อยหมัดบุกเข้าไปยกสองเกิดเหตุชุลมุนนะครับแดงเพชรป่าศักดิ์ได้นับก่อนโดยจังหวะที่เดินเข้าไปเตะบริเวณท่าดอกไม้ครับกรรมการนับแปดเพชรนาคาจังหวะนั้นก็ดูแย่แล้วครับเพชรป่าศักดิ์พยายามเดินเก็บงานต่อแต่เจ้าตัวครับพลาดโดนหมัดหล่นลงไปกรรมการนับแปดเหมือนกันครับได้คนละนับเลยยกนี้หมดสองยกถือว่าเจ้ากันไปแต่อย่างไรก็ดีครับมวยคู่นี้ขึ้นยกสามมาเพชรป่าศักดิ์ฟื้นก่อนนะครับดูอาการดีเปิดเกมมาก็เดินอัดไปหนึ่งชุดเพชรนาคาต้านไม่ไหวแพ้น็อกไปในยกที่สามครับผลมวยคู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์เจอกับทางฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์นาคาอบจนครพนมเรทก่อนชกนะครับอยู่น้ำเงินต่อ สองหนึ่ง บอกตามตรงครับราคาน้ำเงินนี่ต่อแพงพอสมควรเลยหมดสองยกอยู่ หกหนึ่ง รูปเกมฝ่ายแดงก็เดินเข้าหานะครับมีหมัดพยายามจับคอเสริมฟันศอกเข้าไปยกสามนะครับเหมือนจะรู้เรื่องครับเป็นจังหวะที่พยัคฆ์จิ๋วพยายามบวกศอกแต่พลาดโดนศอกของฤทธิ์นาคาหล่นครับกรรมการนับแปดแถมเจ้าตัวมีแผลแตกด้วยราคาตั้งแพงนะครับน้ำเงินต่อ สี่สิบเอ็ดมวยคู่นี้จริงๆพยัคฆ์จิ๋วเองก็ไล่สู้ดูสนุกนะครับแต่ว่ารูปเกมทั้งหมดทั้งมวลสู้ไม่ได้ครับครบห้ายกเป็นทางฤทธิ์นาคาอบจนครพนมชนะคะแนนไปครับผลมวยคู่ที่สามครับฝ่ายแดงนิวจอหวนสสมานิตชลบุรีฝ่ายน้ำเงินคือพลอยพลานพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเรแรกแดงต่อ ห้าสี่ แต่ก่อนชกข้ามมาน้ำเงินนะครับเอาน้ำเงินต่อ ห้าสี่ ช่วงยกสองนะครับมีช็อตหวาดเสียวนิวจอหวนต่อยหมัดซ้ายเข้าหน้าพลอยพันล้านอย่างจังครับหมดสองยกแดงต่อ สองหนึ่ง นิวจอหวนนะครับวันนี้มาเน้นหมัดเป็นพิเศษเลยครับรูปเกมพลอยพันล้านก็พยายามสาดแข้งนำนะครับแล้วก็หาจังหวะจับคอเข้าวงในผ่านสามยกนะครับราคาอยู่แดง สองหนึ่ง พลอยพันล้านยังเกาะไม่ติดครับหลังจากนั้นนะครับเสียแขกฉีดยาน้ำเงิน หนึ่งแสน บาทครับยกสี่ขึ้นมาพลอยพันล้านพยายามลุกไล่นิวจอหวนก็โต้ด้วยแข้งซ้ายกันวงในด้วยการต่อยหมัดหมดสี่ยกนะครับราคาแดงต่อ เจ็ดสอง ยกที่ห้าต้นยกก็แลกแข้งกันครับราคาลดลงมาเหลือแดง สามหนึ่ง แต่ซ้ำร้ายครับมีจังหวะที่น้ำเงินเสียหลักแล้วก็โดนแข้งฟรีๆไปหนึ่งดอกราคาแพงนะครับจังหวะนั้นถือว่าโอ้โหหาตัวชนะเห็นชัดเจนเลยครับครบห้ายกนะครับกรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วก็ไม่มีปัญหาชูมือให้กับทางนิวจองหวนชนะครับก็มาถึงผลมวยคู่เอกนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์ครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับผลมวยคู่เอกศึกมวยไทยเจ็ดสีครับสัปดาห์นี้เป็นทางเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เวทีเจ็ดสีวันนี้มาชกที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเจอกับทางสุดหล่อสจโต้งปราจีนเรทก่อนชกนะครับเพชรบ้านไร่ต่อ ห้าสี่ เปิดยกสองมานะครับมีฉีดยาน้ำเงิน เจ็ดหมื่น บาทครับสุดหล่อก็เสริมอาวุธเจาะยางเข้าไป ราคามีร้องเสมอเงินครับวงในเพชรบ้านไร่เสียบยัดไส้นะครับหมดสองยกแรงต่อ เจ็ดสี่ ยกที่สามสุดหล่อเดินครับเพชรบ้านไร่วงในมีลูกจับคอใช้กำลังชิงจังหวะตีเข่าครับถือว่าเสียบกันสนุกเลยครับคู่นี้หมดสามยกนี่ข้ามมาเสมอเงินนะครับดูอาการมวยแล้วไม่มีแผ่วครับสำหรับสุดหล่อยกที่สี่ขึ้นมาเพชรบ้านไร่แก้เกมด้วยการเดินบุกก่อนครับแลกกันทุกอาวุธมีจังหวะหักเหลี่ยมครับทำเอาสุดหล่อล้มลงไปหนึ่งทีหลังจากนั้นก็แลกตีกันจุกๆครับราคาขยับเพชรบ้านไร่ต่อ สี่หนึ่ง เพชรบ้านไร่ต่อ สิบหนึ่ง ถือว่าแก้เกมมาดีเลยครับสำหรับทีมงานสิงห์มาวินขึ้นยกห้าต้นยกนะครับราคาต่อแพงแดงสามสิบหนึ่งครับรูปเกมก็สุดหล่อยังเดินต่อนะครับกลางยกเหลือ สิบห้าหนึ่ง หลังจากนั้นสุดหล่อก็ไม่เข้าแล้วครับต่างฝ่ายต่างไม่เข้าครับครบห้ายกนะครับกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปทางเพชรบ้านไร่ชนะครับแฟนมวยมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ไว้พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันครับย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง บ็อกกะบู ดอท ทีวี ครับสำหรับมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้นะครับมีเพียงเท่านี้เอาไว้พอกันไว้คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแฮงซ้ำใบดีสุขสุขคนเจอกันคลิปต่อไปครับกดติดตามเอาไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราครับ